หลังจากที่บอสโจยมนินทร์ได้เห็นคลิปของผู้ใหญ่บ้านนะครับผมที่ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษมาทางบอสโจแล้วนะครับ
ค่ะ
บอสโจก็ได้ออกมาเว้าแบบนี้นะครับผมไปฟังกันนะครับว่าบอสโจจะว่าจังไดให้อภัยบอเพิ่นบอหรือว่ายังไงอ่าเรื่องนี้สิมีหยังต่อบอไปฟังคลิปกันนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเข้ามาเปิดคลิปก่อนว่าผู้ใหญ่บ้านวิรศักดิ์ได้ออกมาอัดคลิป
แม่นค่ะ อ่ะ ค่ะ
อ่าอัดคลิปนี่นะครับได้ออกมาอัดคลิปลงขอโทษแล้วเนาะ
อืม อ่ะเปิดเสียงหมองนี้ก่อน
อืม อ่ะมาฟังกันครับก่อนที่จะบอกถึงบอสโจนะครับอ่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านได้ออกมา
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีพี่น้องทุกท่าน
อืม
ที่เคารพครับกับผมนายวีรศักดิ์จันทร์ธรรมผู้ใหญ่บ้านคุ้มคำหมู่ที่ยี่สิบสองขอพบปะนำเรียนไปถึงบอสโจนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับต้องกราบขออภัยทีมงานที่พวกผมนะครับซึ่งผมเองซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับตามที่เหตุการณ์วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสร้างความบ่สบายใจให้แก่ทีมงานหมอลำ
ค่ะ
ทีมงาน เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่เหตุเป็นกระแสดังนั้นนะครับผมในฐานะที่เป็นผู้ได้กล่าวนะครับโดยบ่มีเจตนาที่สิมีให้ได้รับความเสียหายหมอลำนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมรักและเคารพทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างยิ่งนะครับที่เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้ว่าจ้างมาซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเราก็ยังตามยังรักและเคารพอยู่นะครับซึ่งปีนี้ผมต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะครับที่ผมได้กล่าวหากว่าล่วงเกินสิ่งใดที่มันบ่เหมาะสมกับหมอลำนะครับในตอนเช้าของวันที่แปดวันที่เก้านะครับพอหลุมสางของวันที่เก้านะครับเวลาตามนั้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยโดยจริงใจนะครับผมบ่มีคิดอย่างอื่นนอกจากคำว่าขอโทษบอสโจขอโทษทีมงานนะครับให้ได้รับทราบแล้วก็เข้าใจในเหตุการณ์หมอลำผมก็บ่ได้ว่าเล่นบ่ม่วนหมอลำเล่นม่วนก็พอหมอลำเล่นม่วนนะครับทีมงานเลยเลยมีการเหตุเกิดจังสั่นนะครับต้องกราบขออภัยอย่างสูงด้วยความจริงใจรักและเคารพแล้วก็ขออภัยแก่บอสโจอีกครั้งครับขอบคุณครับ
อ่ะ
อ่า
นี่คือคลิปจากทาง
คลิป
Facebook ของผู้ใหญ่วิรศักดิ์จันทำนะครับผมอ่ะ
อ่า ค่ะ นี่ดิอ่าอ่า
นี่นะเนาะอ่าหน้า Facebook เลยนะอ่ะไปไปเรียนในเบิ้งมึงไง
นี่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 หน้าเฟซเพิ่นเลยเด้อค่ะ
เทื่อแฟนคลับอยากเข้าไปเบิ้ง
อ่า นี่ค่ะ เขาไปเบิ่งได้ค่ะ หรือว่าไปแสดงความคิดเห็นได้ค่ะพี่น้อง
ครับ นี่นะครับผมอ่าหน้า Facebook ผู้ใหญ่วิรศักดิ์เนาะโอเคครับอ่ะพอหลังจากนั้นนะครับบอโจก็ได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วบอโจก็ได้อ่ามาเว้าต่อที่นี่ว่ารู้สึกจังใดที่เห็นผู้ใหญ่อัดคลิปมาแบบนี้เพราะว่าหมู่บ้านนี้บอโจได้เห็นสารที่เป็นแถลงการณ์แล้ว
อันนี้เออหน้าเฟซอ่า นี่ค่ะ ค่ะ
บอสโจก็บอกว่าอยากเห็นคลิป อยากให้ผู้ใหญ่อัดเป็นคลิปมาหรือว่าอ่าไลฟ์สดเว้าถึงชี้แจง
ค่ะ
ถ้าจะขอโทษก็อยากให้ขอโทษผ่านคลิป
แม่นแม่น
อ่าอ่ะพอบอสโจได้ฟังผู้ใหญ่วิรศักดิ์เว้าแล้วบอสโจก็ได้ออกมาอัดคลิปนะครับ
ครับพี่น้องครับถือว่าหมู่บ้านนี่ที่เฮาได้สดไปเพิ่นได้ส่งสาร
อ่ะ ถือไปเลย เออ
ร่อนนะครับหนังสือสารมาขอโทษนะครับ
ครับ
เป็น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 คำแถลงการเนาะครับแล้วก็เฮาได้ได้สดอยู่บ้านพี่แว่นว่าอยากฟังเป็นคลิป
ครับ
อืม
ครับ อยากฟังออกจากปากซึ่งเป็นคำพูดของนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วและแล้วนะครับ เพิ่นก็ได้ได้เว้ามาก
ครับ
นะครับ ถือว่าเพิ่นได้ขอโทษ
ความความรับผิดชอบ
ครับ
ครับ
ถือว่าเฮากับคนไทยนำกันครับพี่น้องครับคนไทยนำกันครับก็ต้อง
อืม นี่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำขอโทษนะครับจากท่านผู้ใหญ่บ้านเด้อนะครับตามจริงเราก็ไม่มีเจตนาอะไรที่ที่จะจะให้ท่านนะครับผมมีเจตนาที่จะแบบว่าจบแล้ว
อืม
แต่เรายังไม่จบไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ครับ
ครับ ในเมื่อท่านนะครับ ท่านได้ว่ามาเป็นคลิปแล้วเฮาก็ถือว่าอ่ะถือว่าให้อภัยกันไปเนาะไอ้
โอ้ อ่าหายแล้ว
ต้องครับ
ครับคนไทยนำกัน
มันไม่มีอะไรที่จะมากกว่าเข้ามาให้อภัยกันแล้ว
ครับ
คือการอภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เกี่ยวกับเรื่องม่วนนี้นะเพื่อยุติครับและสำคัญที่สุดก็คือทั้งผู้ผู้ใหญ่บ้าน
แม่นครับ
แล้วก็ทุกท่านเนี่ยคือเป็นผู้มีพระคุณของทีมงานสาว
แม่นครับ
นะครับท่านบ่มีเจ้าภาพบ่มีผู้ใหญ่บ้านบ่มีชุมชนต่างๆเนี่ยทีมงานหมอลำบ่ว่าแต่วงสาวน้อย ทุกๆวง
ค่ะ
มันก็เดินต่อบ่ได้
ครับบ่เหลือบาบ่แรงหรือคือเราเราเราเนี่ยเราไม่เราแทบจะไม่อยากอยากจะ
บ่อยากให้มีปัญหากัน
บ่มีบ่มีปัญหาหรือบ่อยากเป็นอะไรที่เป็นข้อพิพาทกันระหว่างเจ้าภาพ
ครับแม่นครับ
หรือเราเป็นหมอลำระหว่างหมอลำกับเจ้าภาพหมอลำกับ เอฟ ซี เพราะว่าเจ้าภาพคือผู้มีพระคุณกับเรา
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี คือผู้มีพระคุณกับเรา
ครับ
ใช่
ครับ
ยิ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง เป็นผู้นำของของชุมชนเนี่ยเพิ่นมีอำนาจในการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับหมอลำและ
ค่ะ
ครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของวัฒนธรรมอีสานหมอลำคนอีสาน
พี่ไม้พี่ไม้มา
อืม
ถือกล้องเลยลูกจะเข้าฉากแล้วทีมกล้องเรียกแล้ว
ครับ
ครับ
ชุมชุมชนบ้านเฮากับคนอีสานก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันซึ่งกันและกันจังซี่ล่ะครับก็ขอบคุณในในคำขอโทษใน
อืม
ครับ
ความรับผิดชอบของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
นี่แหละ
อืม
อืม
ก็บอสโจก็ก็ยุติขอยุติเรื่องพวกนี้ไปแค่นี้
ครับผม
ครับเฮาก็จะทำมาให้กินกันต่อเนาะขอบคุณบรรดาแฟนๆที่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
แม่นครับ
อืม
นะครับเวลา
ค่ะ เป็นเกาะเลย
สุขเราสุขพร้อมๆกันเวลาเราทุกข์หรือเวลาเราเจอภัยสาวน้อยเราเจอภัยพี่น้องมาปกป้องมาเป็นผนังทองแดงกำแพง
ครับ
อืม
เหล็ก
เราก็เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กในสิ่งที่ถูกต้องยืนหยัดในความที่ถูกต้องความยุติธรรม
ซอยกัน ทุก ทุก
ซุปเปอร์
ครับ
ครับผม
อินเดีย อืม
ก็ต้องขอบคุณบรรดาแฟนๆสาวน้อยเป็นแพงเนาะที่อบอุ้มซอยกัน
นี่แหละ ค่ะ
นะครับ แล้วกับมือแรงพอกันอยูซีบุญเรื่องเลยครับพี่น้องเด้อ
อืม
อ่ะโอเคครับผมอ่ะ
ค่ะพี่น้องอ่ะ
สีบุญเรื่องครับ
นี่แหละค่ะ
มือแรกพอกันอยู่สีบุญเรื่องเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำ
เอ้ย ถ่าย
อืม
นะครับ
ทำ
อ่ะ
เอ็มวี
ถ่ายทำ
ภาพ
ไอแมน
มือแรก
เอ็มวี
บ่
เล่นเอ็มวีพร้อมเนาะ
เพลงอันนี้ของพี่สุสายใย
ครับ ตัวแฟนว่าจะไหนครับ
อ๋อ
เป็น
เพลงตัว
อ๋ออ๋อที่
ผลงานเพลง
แฟนว่าจังใดที่
จะออก
ที่มาแรง
สิปล่อยมามืออื่นบ่
มื้ออื่นนี่แม่นแม่นแม่นสิบสี่
เพลงอีสานมาแรงอันดับหนึ่ง
ครับ
ใน TikTok เลยตอนนี้
อ่ะโอเคครับอันนี้คือขอบคุณคลิป
อ่าอ่าโอเค
นะครับสายใยเนาะ
จากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจด้วยนะครับเป็นคลิปที่บอสโจได้ออกมานั่งแถลงบอกกับพี่แม่นเนาะก็ถึงกรณีชี้แจงเรื่องนี้ละเอ้า
ค่ะ แม่นแม่น แม่น
เอาสรุปแน่สรุปเรื่องนี้คือก็จบ
จบ บอสโจก็อยากให้จบ
จบแล้วอืมให้อภัย
อืม ให้อภัยไปแล้ว
บ่ได้ถือสาแล้วเนาะ
แม่น เอฟ ซี ก็ควรให้อภัยนำเนาะ เพราะว่า
อืม
อ่า ก็ยังมีคนออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องหอมแดง เรื่องอะไรของชาวศรีสะเกษชาวขุนคำไงก็คือแบบว่าหยุด
อืม ครับ
หยุดบ่ต้องแบนเพิ่นบ่ต้องอิหยังเพิ่นแหม ก็คือสนับสนุนชาวบ้านคือเก่า
อืม
เพราะว่าชาวบ้านก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆชาวบ้านก็ทำมาหากินเหมือน
ครับผม
อ่า ทุกคนนั่นแหละ อ่า
ครับอ่ะ
นี่แหละค่ะ
ก็สิละเรื่องเล่ากะสรุปแล้วกะจบลงแล้วนะ
อืม อืมจบเรื่องแหละแล้วก็อยากอยากเตือนเนาะอยากเตือนสำหรับคนที่
จบลงแล้วสำหรับผู้ใหญ่ อืม
อ่า จะพูดอะไรขอให้คิดก่อน เพราะว่าสมัยนี้โลกโซเชียลเนาะ
ครับ อืม
เออ มันแรงค่ะเพิ่นว่าจะพิมพ์อีหยังก็
ครับผม
save save เจ้าของแหน่ จะอันแหน่ มันมันมีหลายคนที่ที่
อืม
สิเว้าจั่งซี้แหมอืม
ครับผมอ่ะกะเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะเออแล้วทางผู้ใหญ่เพิ่นกะได้รู้สึกผิดแล้วก็ได้ออกมาทั้งเป็นขอโทษที่เป็นแถลงเมื่อวานแล้วก็ออกมาทำคลิปขอโทษแล้วอ่า
บทเรียนสำหรับเป็นบทเรียน อ่า ใช่ อ่า แล้วก็เป็นแบบบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ
เชื่อว่า อืม
เพราะว่า
บทเรียนราคาแพง
บทเรียนราคาแพง อ่า เพราะว่า เอฟ ซี สาวน้อยเยอะมากค่ะพี่น้อง
ครับผมขอชื่นชมบอสโจยมนินทร์
อืม ค่ะ
เลาใจกว้าง เนาะ
แม่น เราเป็นคนใจดีตลอดเลย
เห็นเลยว่าเราเป็นคนใจดี
ใช่
อืมเรื่องมันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
อ่า อืม
พอผู้ใหญ่ออกมาขอโทษบอสโจก็พร้อมที่จะให้อภัยอา
ก็ฟ้าวแม่น เพิ่นก็ฟ้าวไลฟ์สดแจ้งชี้แจงเลยเนาะ
อืม ครับผม
อ่าเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจค่ะบอสโจ
ครับอ่ะมือกับฝากเพลงน้องเด้อพี่น้องเด้อเพลงของพี่สุสายใยนะครับเพลงตัวแฟนว่าจังไดเพิ่นพากันอัดใหม่ใส่ดนตรีใหม่ทำใหม่หมดเลยถ่ายเอ็ม
อ่ะ ค่ะ อัดใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดเอ็มวีใหม่ใช
วี ใหม่ด้วยอืมเวอร์ชันต้นฉบับกับสุสายใย
่ อืม ค่ะ
เวอร์ชันนี้ใหม่ก็สุสายใยเหมือนเดิมอ่าโอเคครับสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ